SME ต้องรู้เปิด 5 เทรนด์ 5 แนวทางธุรกิจปี 2568 ที่เติบโตอย่างต่อเนื่องที่ผู้ประกอบการ SME ต้องรู้ไว้ เพื่อเป็นแนวทางในการเริ่มต้น หรือต่อยอดธุรกิจให้เติบโตได้อย่างต่อเนื่อง จะมีธุรกิจอะไรบ้างไปดูกัน เริ่มกันที่เทรนด์แรก Pet Parent ธุรกิจสัตว์เลี้ยงที่มีแนวทางธุรกิจได้แก่ 1. พัฒนาผลิตภัณฑ์สัตว์เลี้ยงที่เน้นคุณภาพสูง เช่น อาหารเพื่อสุขภาพหรือบริการพรีเมียม 2. นำเทคโนโลยี เช่น แอปติดตามสุขภาพสัตว์เลี้ยงมาเพิ่มคุณค่าและประสบการณ์ลูกค้า 3. จัดสรรโซนรองรับสัตว์เลี้ยงในสถานที่บริการต่างๆ พร้อมมาตรฐานความสะอาดที่ชัดเจน เพื่อสร้างบรรยากาศที่เหมาะสมสำหรับผู้ปกครองสัตว์เลี้ยงและผู้ใช้บริการคนอื่น 4. การสร้างระดับมาตรฐานเดียวกัน เพื่อวัดความสะอาดให้กับกลุ่มธุรกิจบริการที่ Pet Friendly และสามารถออกใบรับรองให้กับบริการและสถานที่ได้จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าผู้ใช้บริการ
ค่ะ
ธุรกิจประกันสำหรับสัตว์เลี้ยงที่ในปัจจุบันมีอยู่แล้ว แต่ต้องหาวิธีที่จะระบุเลขทะเบียนสัตว์เลี้ยงที่เป็นมาตรฐานใช้ข้อมูลร่วมกันได้ เพื่อให้ประวัติการรักษาของสัตว์เลี้ยงมีฐานข้อมูลเดียวกัน และเป็นการป้องกันการสับเปลี่ยนตัวสัตว์เลี้ยง เทรนด์ที่ 2 ผู้สูงอายุดิจิทัล แนวทางธุรกิจของเทรนด์นี้ได้แก่ 1. สร้างผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ใช้งานง่าย และเหมาะกับผู้สูงอายุ เช่น เครื่องมือตรวจสุขภาพดิจิทัล 2. ลงทุนในแอปพลิเคชันและบริการดูแลสุขภาพที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายและสะดวก 3. ปรับปรุงพื้นที่บริการให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุ มีความปลอดภัย และมีอุปกรณ์ช่วยอำนวยความสะดวก 4. งานบริการที่เหมาะกับสังคมสูงวัย เช่น บริการนำเที่ยวที่เหมาะกับผู้สูงอายุ มีการให้เวลาที่มากกว่าบริการทั่วไป และสะดวกสบายมากขึ้น 5. รูปแบบการเช่าซื้อหรือทำสัญญาเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์รูปแบบใหม่ 6. งานบริการด้านยานพาหนะ สามารถพิจารณาการเช่ายานพาหนะเป็นครั้งคราว หรือรถยนต์พร้อมคนขับ และการทำสัญญาซ่อมบำรุงยานพาหนะในรูปแบบใหม่ๆ 7. ธุรกิจเกี่ยวกับความสงบในบั้นปลาย ที่จะพาผู้สูงอายุไปพบความสุขสงบทางใจ ก่อนที่จะเดินทางข้ามไปอีกเส้นทางหนึ่งหลังสิ้นชีวิตบนโลกปัจจุบัน เทรนด์ที่ 3 ธุรกิจพลังงานสะอาดสู่อนาคตที่ยั่งยืน ซึ่งมีแนวทางธุรกิจคือ 1. ลงทุนในพลังงานหมุนเวียน เช่น การติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อลดต้นทุนพลังงานในระยะยาว 2. ปรับกลยุทธ์การผลิตเพื่อลดคาร์บอน และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อดึงดูดผู้บริโภคที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้น 3. ธุรกิจใหม่ๆ ที่ต่อเนื่องมาจากนวัตกรรมพลังหมุนเวียน เช่น การกำจัดแบตเตอรี่ การซ่อมบำรุงยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ การกำจัดแผงโซลาร์เซลล์ หรือนวัตกรรมการรีไซเคิลต่างๆ เทรนด์ที่ 4 AI และระบบอัตโนมัติขับเคลื่อนอนาคต มีแนวทางธุรกิจได้แก่ 1. นำ AI และระบบอัตโนมัติมาใช้ในกระบวนการทำงาน เช่น ระบบ CRM หรือแชทบอทเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการลูกค้า 2. เก็บและวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกเพื่อนำไปใช้ในการปรับปรุงการบริการ และเพิ่มความเข้าใจในพฤติกรรมผู้บริโภค 3. ธุรกิจที่ใช้ AI เป็นที่ปรึกษาให้กับตัวลูกค้าเอง เสมือนลูกค้าได้คุยกับตัวเอง โดยใช้การพยากรณ์แนวคิดของลูกค้าจากพฤติกรรมที่เก็บข้อมูลได้ และสร้างบริการให้ลูกค้าปรึกษากับตัวเองในการตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิต เทรนด์ที่ 5 สังคมไร้เงินสด และการค้าออนไลน์ไร้พรมแดน ซึ่งแนวทางธุรกิจของเทรนด์นี้ได้แก่ 1. เตรียมพร้อมรองรับช่องทางการชำระเงินที่หลากหลาย และเพิ่มประสิทธิภาพการรับชำระเงิน เพื่อให้เงินหมุนเวียนในธุรกิจได้รวดเร็ว 2. พัฒนาโลจิสติกส์และบริการจัดส่งที่รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ เพื่อรองรับการค้าออนไลน์ข้ามพรมแดน 3. สร้างความแตกต่างของผลิตภัณฑ์ให้มีจุดเด่น และมีสินค้าทดแทนได้ยาก เพราะการค้าข้ามพรมแดนอาจจะเจอคู่แข่งคนสำคัญถ้าเราไม่ปรับตัว 4. มุ่งสู่ความเป็น IoT เนื่องจากความไว้ใจในเทคโนโลยี และการจับจ่ายแบบไร้เงินสด ดังนั้นการพัฒนาแอปพลิเคชันไปกับอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อให้สามารถสั่งซื้อของออนไลน์ได้ในเวลาที่ผู้บริโภคต้องการ โดยไม่ต้องให้ผู้บริโภคคอยมอนิเตอร์เอง เพียงแค่ตั้งค่าไว้ตั้งแต่แรกก็เป็นแนวทางที่น่าสนใจ